จากข่าวที่ผ่านมาครับในสงครามรัสเซียยูเครนเนี่ยได้มีเหตุการณ์เยอะแยะเลยครับที่คนทั้งโลกเนี่ยต้องคอยจับตามองเพราะทุกอย่างเนี่ยอาจเปลี่ยนไปตลอดกาลเลยก็ได้ครับแม้จะอยู่คนละทวีปก็ตามซึ่งปัจจุบันในตอนนี้เนี่ยก็เกิดเรื่องใหญ่ขึ้นครับนั่นก็คือการจับตัวหัวหน้าโรงงานไฟฟ้าพลังงานนิวเคลียร์ของยูเครนไปโดยเป็นกองทหารของรัสเซียเองครับที่ปฏิบัติหน้าที่นี้ นายไอเฮอร์มูราชอฟครับเป็นหัวหน้าโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยโดนจับตัวในเมืองเอโนโกดาในวันศุกร์ที่ผ่านมาเขาเนี่ยโดนปิดตาและถูกนำตัวไปเรือนจำในทันทีโดยประธานโรงงานไฟฟ้าเอเนโฮตอมของยูเครนเนี่ยเป็นคนให้สัมภาษณ์เรื่องนี้เลยครับแต่ดูเหมือนว่าทางรัสเซียเนี่ยจะไม่ได้มีแค่จับตัวหัวหน้าโรงงานไปเท่านั้นมันมีแผนที่เตรียมการมาไว้อยู่แล้วครับเพราะก่อนหน้าเรื่องนี้สองวันเองบริษัทนิวเคลียร์ของรัสเซียเนี่ยอย่างโรสอาตอมเนี่ยได้เข้ามาบอกว่าจะทำการย้ายการควบคุมของโรงงานยูเครนเนี่ยไปเป็นของบริษัทตนทันทีเมื่อมีการผนวกดินแดนเสร็จสิ้นครับแต่ดูเหมือนว่าทางยูเครนเนี่ยจะไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้เลยครับก็เลยโดนจับตัวไปในที่สุดและโรงงานไฟฟ้าเนี่ยก็โดนยึดในทันทีเมื่อผนวกดินแดนเสร็จสิ้นครับโดยโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์เนี่ยก็ตั้งอยู่ที่ซาปอริเซียครับมีเครื่องที่สามารถใช้งานได้อยู่หกตัวด้วยกันและสิ่งนี้แหละที่ทำให้หลายประเทศเนี่ยต้องกังวลมากขึ้นเพราะหลายครั้งของการโจมตีเนี่ยจะมีความยุ่งเกี่ยวกับโรงงานไฟฟ้านิวเคลียร์อยู่เสมอเลยและถ้ามันเกิดระเบิดขึ้นมาเนี่ยจะเกิดโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่อย่างเชอร์โนบิลอีกหรือเปล่าและสารกัมมันตภาพรังสีเนี่ยก็ยังจะลอยตามอากาศได้อีกด้วยมันเป็นสิ่งที่ไม่ควรเกิดขึ้นเลยครับในช่วงนี้ในจุดโลกร้อนอีกและอากาศเปลี่ยนแปลงเร็วขึ้นหลายประเทศเนี่ยก็พยายามบอกถึงรัสเซียครับเกี่ยวกับปัญหาสภาพแวดล้อมต่างๆแต่ดูเหมือนทางรัสเซียเนี่ยจะทำได้แค่นิ่งเฉยเพราะไม่มีใครเนี่ยเข้าข้างตนเองเลยครับในช่วงผนวกดินแดนแม้แต่จีนและอินเดียก็ตามและทางยูเครนเนี่ยยังระบุอีกว่ารัสเซียเนี่ยใช้ที่นั่นเป็นฐานทัพทหารครับและจับตัวพนักงานต่างๆไว้ด้วยซึ่งจะทำให้ทางยูเครนเนี่ยไม่สามารถโจมตีทั้งทางอากาศและภาคพื้นดินครับและข่าวล่าสุดที่ผ่านมาดูเหมือนว่าจะมีการพยายามปล่อยตัวหัวหน้าโรงงานไฟฟ้าคนนี้ครับแต่ก็ต้องคอยติดตามดูกันต่อไปครับว่าเรื่องนี้จะจบลงยังไง